ที่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลยก็คือใช้ www นะครับ 10 นะครับ ก็เขียนไปเลย 10 packs นะครับ .net นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเห็นหน้าจอเป็นหน้าเว็บแรกนี้นะครับ ก็ มีคำแนะนำต่างๆว่าคือสุขภาพเป็นยังไงนะครับ ต้องตั้งขั้นตอนที่ 01 นะครับ ถึงขั้นตอนที่ 10 นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วจะเห็นปุ่มสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป ซึ่งพอคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้ เป็นระบบล็อกอินเข้าสู่ระบบ เนื่องจากเรายังไม่ได้ไปสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็เราก็ เลื่อนลงมาแล้วก็คือสมัครผู้ใช้งานเมนูด้านล่างนี้เลยนะครับ เราก็ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากคลิกเข้ามาสมัครสมาชิกจะเห็น 2 เมนูหลักใหญ่ ๆ นะครับ เนื่องจาก ตอนนี้ผมจะแนะนำการสมัครสมาชิกที่เป็นพนักงานอิสระหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ไม่สังกัดบริษัทต่างๆนะครับ ดังนั้นเรา จึงสมัครสมาชิกที่เป็นพนักงานนะครับ ลองดูเราคลิกเข้าไป นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ให้เราสมัครนะครับ อย่างที่แนะนำนะครับ ก่อนที่สมัครพนักงานที่ไม่มีสังกัดนะครับ งานทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็น รับจ้างทั่วไปทำงาน เราก็ติ๊กตรงนี้เลยครับ ใช้เมาส์ติ๊กไป1ครั้งนะครับ ซึ่งเขาก็จะขึ้นรหัส บริษัทที่เป็นพนักงานอิสระขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ แล้วจากนั้นชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้นี้เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นเองนะครับ เป็นที่เราจำได้นะครับ ผม ลองตั้งชื่อผู้ใช้งานดูนะครับ ผมก็ตั้งเป็นเชียงใหม่ 02 นะครับ สมมุติว่าผมใช้ชื่อเชียงใหม่ 02 นะครับ รหัสผ่านนี้ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เราต้องจำได้นะครับ ก็ลอง เอาแบบ ที่เราจำได้ ผมก็แนะนำให้ใช้ 6 6 4 ถึง 6 หลักนะครับ ลองใส่เลย 1 2 นะครับ ผมใช้ 6 หลักนะครับ จากนั้นก็ ใส่ชื่อเราไปนะครับ สุขภาพ นะครับ นามสกุล นะครับ หลังจากนั้นเราก็ติ๊ก ยินยอมตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขของเว็บนะครับ เราถ้ามีอะไรเราก็ลองคลิกเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ เป็นเงื่อนไขที่ให้ ใช้ข้อมูลในการเผยแพร่ในการของสุขภาพเชียงใหม่นะครับ เราก็ ติ๊กตรงนี้นะครับ ก่อนที่เสร็จแล้วก็ กดตกลงนะครับ กดตกลง หลังจากนั้นเนื่องจาก ศูนย์สุขภาพ อนามัยเชียงใหม่นะครับ คือเราทำเฉพาะ 8 จังหวัดภาคเหนือก่อน ดังนั้นเราเลือกจังหวัดที่เราอยู่นะครับ สมมติว่าอยู่เชียงใหม่แล้วกันนะครับ ผมก็กดบันทึก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ระบบเราลองล็อกอินเข้าระบบดูว่าคือเราสมัครสำเร็จไหมนะครับ เราก็ใช้ user ที่เราสมัครไป เมื่อสักครู่นะครับ เชียงใหม่ 02 นะครับ ก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ นะครับ พอเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างที่ให้เราทำการประเมินสุขภาพนะครับ จะเห็นว่าเมนูด้านข้างมีอะไร ก็คือมีชื่อ เราเองนะครับ ก็มีจังหวัด เราก็ ลองดูนะครับ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ drop ไว้ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาที่เมนูนี้เราจะเห็นว่าให้เรากรอกประเมิน คือเมนูบนสุดนะครับ ก็จะเป็นการกรอกแบบประเมินทั้งหมดนะครับ หรือว่าเราจะแยกกรอกเป็นส่วนๆ อย่างพฤติกรรมส่วนบุคคล สุขภาวะนะครับ แล้วก็เครื่องมือวัดความสุขนะครับ แล้วก็ชุดคำถามเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเรากรอกแนะนำว่าให้ใช้ การกรอกประเมินทั้งหมด คือทำครั้งเดียวให้จบเลย นั้นเราลองกรอกแบบประเมินดูนะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็จะมีคำถามนะครับ ก็เป็นโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการนะครับ คำแนะนำนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม สามารถเลือกคำตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ ถ้าเป็นวงกลม stereotype นะครับ ให้เลือกตอบคำถามได้ 1 ตัวเลือกนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เติมข้อความเองนะครับ เราลอง ทดสอบแบบประเมินดูคำถามที่ 0 นะครับ เชื้อชาติแล้วก็เชื้อชาติไทย นะครับ ก็ใส่ไปอายุนะครับ ก็ใส่ไป ก็ตอบตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าขึ้นข้อมูลแบบนี้มานะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้กรอกคำถามนะครับ ก็ พฤติกรรมเห็นไหมครับ เราก็ติ๊กเข้าไป รับบริการทันตกรรมก่อนนะครับ แล้วก็ขูดหินปูนนะครับ แล้วก็มีอุดฟันไปด้วยนะครับ นะครับ เราก็ เห็นว่าคือการใช้งานเราก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ทุกข้อนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีปุ่มยืนยันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นในการสมัครและก็ทำการแบบประเมินนะครับ